มันอินมันอินมันอิน อ่ะก็เรื่องสามีนู่นนี่นั่นผัวที่ดีคือผัวใหม่
ถ้าเรากลับไปเล่นเราอยากเล่นไหมหรือว่ากลับไปทำทรงนั้นกับ
โอ้ยังไงก็เล่นค่ะแต่อาจจะแบบไม่ทำปากเบี้ยวขนาดนั้น <laughs> ก็งงมากอาจจะแบบ
เออ
inner แบบมาจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยและอาจจะแบบด้วยละครเมื่อก่อนเขาจะแบบเหมือนเล่นชัดอะค่ะ
จริงๆอ่า
ก็ชัดมากก็ตะโกนมาก
จริงๆจริงๆเราถ้าเราไปดูแล้วเราตลกตัวเองไหมว่าทำไมฉันจะต้องแบบว่า
ก็หัวเราะกันตลอดก็ repost เลยว่าโอ้โห
เออ
คือ เกือบแทบจะทุกคอมเมนต์ที่เป้ยไปโพสทำไปได้ทำไปได้ทำไปได้ตลอด
เออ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 
แต่ถ้าเกิดแบบถ้าย้อนกลับไปยุคนั้นในเรื่องการแสดงมันก็ต้องเป็น way นี้แหละที่คนจะชอบแล้วมันก็ประสบความสำเร็จจริงๆแต่ถ้าเกิด
เออเออ เออ
ต้องมีการรีเมคเอากลับมาทำใหม่ก็คงไม่ได้เล่นออกเป็นแนวอย่างนั้นแล้ว
จริงๆคุณเป้ยดูตัวเองถามว่าฉันต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอแบบว่าต้องหน้าไปปากไป
ฉันก็งงมากฉันก็งงมาก
ปัดแก้มแดง
ปากเบี้ยวมากงงมาก
เป็นมีมอยู่หลายอันนะพี่เป้ย
งงมากมันจะแบบมันไม่ต้องเบี้ยวไปถึงไหน
เออ
ก็คิด
เพราะดาราบางคนก็บอกว่าเอานั่นก็คือเก็บไว้บนหิ้งไม่ต้องเอามา repost บ่อยๆ เราเป็นอย่างไงบ้างหรือว่า
ก็ไม่ repost ได้เพราะเราก็ยังเอาไป repost เหมือนกันแล้วเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องสนุกสนุกขำๆแล้วก็แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ต้องยอมรับว่าณตอนนั้นคือคนก็ถูกใจมากๆคนก็ชอบมากๆแล้วมันก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จมากๆคือส่วนหนึ่งที่เรามีชื่อเสียงทุกวันนี้ก็มาจากละครเรื่องสงคราม
เออ เออ
นางฟ้าเหมือนกัน
เออเพราะอะไรคนบอกว่าตอนนี้เราสวยอยากให้ดูตอนนี้มากกว่าตอนนั้นดูแค่การแสดงพอ
ก็ให้โฟกัสตอนนี้นะคะ
เออ
โฟกัสเรื่องนี้ค่ะ
เออ
พี่ว่าสงครามสมรสเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้คือแบบ
สงครามสมรสเป็นคนดีนะ
เห็นว่าเป็น
อะไรนะ
ไปเป็นคนดีนะ
ว่าคนจะเชื่อพี่เป้ยไหมอ่ะเพราะว่าคนอาจจะจำว่าพี่เป้ยได้ไหมพี่เป้ยคนอาจจะว่าคือต้องตบ
อูท้าทายมากเลย
ต้อง
ท้าทาย
ตบต้องฟาดอะไรแบบนี้เออเพราะว่าเป็นคนดีอ่ะ
ชิงนาตาลาแน่นอน
ยากไหมอ่ะ
ได้จริงๆหรออะไรอย่างนี้
ต้องดู
อ่า
ต้องดูต้องดูแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยเป้ยคิดว่าอย่างล่าสุดก็ มาหาพี่ป้อนพี่บอยพี่ป้อนพี่บอยก็บอก
อ่า
อ๋อแสดงว่าเป็นคนดีได้แบบตะโกน
เขาปรบมือให้เลย
ดีตะโกนเลย
คือว่าแล้วพี่ป้อนก็ถามว่าทำไมเรื่องอื่นไม่เหมือนแบบนี้บอกว่าอ๋อพอดีเรื่องนี้มันอินค่ะ
อินยังไงอินยังไง
เป็นยังไงแม่
มัน มันอินมันอินมันอินมันเหมือนแบบมันก็เป็นละครที่เกี่ยวกับชีวิตแบบที่มันเกิดขึ้นในสังคมจริงๆแล้วตัวเราก็เคยไม่ปฏิเสธว่าไม่เคยเจอปัญหาพวกนี้มันก็เลยอิน
และจริงไหมพี่เป้ยที่พี่เป้ยเป็นพิมพ์ให้พี่แอฟบอกว่าผัวใหม่ที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ
อะไรนะ
คนที่ดีคือผมไม่
ผัว ที่ดีคือผัวใหม่
ผัวที่ดีคือผัวใหม่
ผัวที่ดีคือผัวใหม่ใช่ค่ะ
เออสายตาคนดีเป็นยังไงอ่ะแม่นะพี่เป้ย
ก็ต้องไปดู
อ่า
ต้องไปดูต้องไปดูอยากให้ดู
จริงๆเมื่อกี้บอกว่าเราเขาเรียกเล่นแล้วมันอินแค่ไหนเอาชีวิตจริงเข้ามาสวยด้วยหรือว่า character 100%
อ่ะคิดไปไกลละ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเวลาคุณเล่นน่ะ
คิดไปไกลละ
เพราะว่าอย่างของพี่แอฟเนี้ยเขาบอกว่าตอนถีบพี่ชาคริตนะถ้าเป็นตัวจริงเขาบอกจะทำมากกว่าถีบ
มากกว่านั้น
เออสำหรับเราอ่ะถ้าต้องเจอเหตุการณ์อย่างนั้นหรือว่าสำหรับ
ให้นึกใช่ปะ
อ่า
จริงๆใช่ปะ
แบบ
อ่า
เราจริงกว่านะ
ไปว่าไปก็ไม่น้อยกว่าแอปอะ ก็เอาจริงๆคือมันเป็นเรื่องเพื่อน ในความคือความผูกพันของเพื่อนการที่แบบเหมือนเพื่อนเจอปัญหาแล้วเราก็คอยให้คำปรึกษาแล้วบวกกับก็เรื่องสามีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกี่ยวคือแทบทั้งหมดอ่ะ มันคือชีวิตที่ มันคือเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราด้วยแล้วแม้กระทั่งตัวแอปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเรื่องนี้ก็สามารถเกิดขึ้นกับทุกคน
มันก็สามารถเกิดขึ้นได้แต่เราก็ต้องเรียนรู้วิธีการป้องกันด้วยการดูละครเรื่องนี้ค่ะแล้วคุณจะรู้วิธีการ
ได้ในชีวิตจริง
จัดการกับเมียน้อย ว่าต้องทำยังไงจัดการกับสามีว่าจะต้องทำ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอิน
ยังไง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
ค่ะอย่าเพิ่งอินค่ะแม่
พี่เป้ยถ้าเป็นในเรื่องอะถ้าพี่เป้ยไปเจอสมมติในเรื่องนะถ้า
สมมุติ
สมม
สมมติ
เท่ากับ
ติถ้าไปเจอในเรื่องแล้วแบบผัวมันมีเมียน้อยอะเราจะจัดการยังไง
ทำไมต้องสมมุติอ่ะ
เออ ทำไมอ่ะทำไม
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเมื่อกี้โยงก็ว่าฉันนี่โยงเข้ามาเอง
เออ
งงมากเลยเนี่ย
ก็ให้ขำๆยังไงคะ
จะหยุมหัวไหมหรือว่าจะแบบใช้กฎหมายจัดการ
อ่ะไม่ถามก่อนใน character
โตๆกันแล้ว
เรามันถึงแค่ไหนอะใน character เรามันถึงแค่ไหน
หมายถึงในเรื่องใช่ไหม
ในเรื่องที่แบบว่าไปทำเมียน้อยอะมันถึงแค่ไหน
ของเราเป็นเหมือนกับโอ๊ยไม่อยากพูดอ่ะต้องไปดูเอง
อ่ะ
เออ
ที่จะมาหลอกถามเป้ยแบบนี้ไม่ได้นะ
ถ้าเกิดในมุมชีวิตจริงแล้วอะค่ะการ
อ่ะถ้าแล้วถ้าในชีวิตจริงที่พี่แอฟเจออย่างนั้นน่ะเราจะทำยังไงถ้าเจอผู้ชายอย่างชาคริตแล้วก็เจออย่างน้องไมค์ที่เป็นเมียน้อย
ก็ต้องทำตามที่แอปทำค่ะ
อ๋อ
ใช้กฎหมายเอา
ก็ต้องทำตามที่แอปทำค่ะ
การ
อ่า
จริงๆเป้ยเล่นละครเรื่องนี้เป้ยได้ความรู้เยอะมากเลยนะ
ความรู้คือทางด้านกฎหมาย
จะจัดการยังไงไง
อ่า
หมายถึงในละคร
ในละคร
เออ
ไม่มีชีวิตจริง
อ่า
แล้วความไม่แล้วความรู้ที่ได้คืออะไรหมายถึง
ก็วิธีจัดการว่าจะต้องทำยังไงถ้าเกิดเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายแล้ว
อ๋อ
มันสามารถ จัดการได้นี่นะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันเหมือนเรื่องจริงเหรอ character
แสดงว่าคนดูสามารถเอาจากในละครไปใช้ในชีวิตจริงได้เลยใช่ไหมพี่แอฟ
พี่เป้ย
อีเบย
เออเอ้ยพี่แอฟเออพี่เป้ย
อะไรนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แรงมาก
ก็จริงๆไปว่าได้นะ
เออ
อ่ะไม่งั้นให้เป้ยแนะนำเมียหลวงถ้าจะดูเรื่องนี้จะต้องดูเพื่ออะไรดูเพื่อความสะใจหรือดูเพื่อที่
เอาเป็นความรู้หรือว่ายังไงคะ
เออ
เอาจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นเมียหลวงเอาทุกคนละกันใครที่แต่งงานแล้วหรือแม้กระทั่งใครที่ยังไม่แต่งงานก็ลองดูละครเรื่องนี้เผื่อเป็นแนวทางนะคะไม่ได้อยากให้เกิดกับชีวิตทุกๆคนอยู่แล้วแต่ดูเพื่อเป็นการศึกษาว่าถ้าเกิดกรณีอย่างนี้เราจะสามารถจัดการบริหารดูแลครอบครัวได้อย่างไรมันมีคำตอบอยู่ในละครเรื่องนี้ค่ะรวมถึงความสัมพันธ์ของเพื่อนทั้ง3คนนะคะก็มันมีมุมน่ารักน่ารักไม่ใช่มีแต่มุมดราม่านะคะมุมน่ารักน่ารักก็มีเยอะมากอยากฝากด้วยค่ะ
เรื่องเซ็กซี่ที่เราถ่าย
ย้อนไปกิน
ใครเซ็กซี่
ปลายป
กินครัวซองี
ใครคะ
กินครัวซองบนที่นอนยังไงพี่เป้ย
เออ
ก็คนเราก็กินครัวซองป้า
อ่า
แต่มันไม่จำเป็นต้องชุดนั้นมั้ย
อันนั้นก็ธรรมดาธรรมชาติสุดแล้ว
เออ
เอาเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
หลายคนบอกว่าเราคืนสังเวียน
คือสังเวียนอะไรอะอายุ44แล้ว
อ่าหรือว่าไม่
44ได้แค่นี้มันก็คนก็บอกโอ้โห
ไม่อยากให้ไปแบบว่าเซ็กซี่อะไรเพราะว่าด้วยอายุอานามแต่ถ้าอยากจะให้คนมองในเรื่องการดูแลตัวเองมากกว่า
อ่า
ไม่ได้เซ็กซี่ไม่ได้ไปโพสท่าอะไรล่อแหลมเลยปกติมาก
คือนั่นเป็นภาพสบายๆของเราเลย
สบายสบายไม่ได้ทำอะไรเลย
คือทำให้ดูเซ็กซี่มันเลยดูเซ็กซี่ขึ้นมาเองเงี้ยเหรอคะ
ไม่หรอกไปว่าถ้าเกิดคนมองก็มองได้หลายแบบแต่ถ้าเกิดเราถามเราถามเป้ยเป้ยก็อยากให้มองในเรื่องการดูแลตัวเอง
อืม
ว่าอายุเท่านี้เป้ยดูแลตัวเองยังไงอะไรอย่างนี้มากกว่าไอ้ความเซ็กซี่อ่ะปล่อยให้น้องๆเขาเซ็กซี่ไปเถอะ
ทำ เออ
อย่าง
เราเซ็กซี่มาเยอะมากแล้วไม่ต้องแล้ว
เอออย่างเคล็ดลับของแม่คือยังไงบ้างคะการดูแลตัวเองมันก็เคล็ดลับ
โหเยอะมากถ้าพูดวันนี้น่าจะจบให้คนอื่นต่อคิวสัมภาษณ์อยู่ <laughs> ก็เยอะค่ะไม่ก็ โอ้เรื่องอาหารการกินทุกๆอย่างอะค่ะดูแลแบบ เรียกว่า ก็ไม่ปล่อยอะค่ะ
แม่รู้จักหมูกระทะไหมคะ
ทำไมไม่รู้จักทำไมไม่รู้จักแล้วเป้ยเป็นคนทานเยอะด้วย
แล้ว
ทานเยอะแต่เป้ยก็จะรู้จักวิธีการทานว่าควรจะทานยังไงแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณเปิ้ลรู้จักคนที่ทานหมูกระทะไหมคะ
เดี๋ยวเราบอกเทคนิคกัน
โอ้โหกล้าชิมแบบ
ได้เลย
เออ
เออแต่แฟชั่นนั้นคือฉลอง
ค่ะ
44 ปีใช่ไหมพี่เป้ย
44 ปีก็เรา birthday ก็เท่านั้นก็หาอะไรทำสนุกสนุกเอาเก็บไว้แบบเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าไว้ดูอะไรอย่างเงี้ย
พอร์ตเอาเป็นพอร์ต เออ
ไม่ได้เป็นพอร์ตฉันไม่เสนองานอะไรใครอะ
ต้อง
อายุรุ่นนี้ละ
แต่ว่า
สามีกับลูกว่ายังไงบ้าง
เออ
สามีไม่ต้องไปพูดถึงค่ะ
อ่ะทำไม
ลูกเข้าใจตอนนี้โปรดถ้าเกิดเมื่อก่อนโปรดอาจจะแบบมองว่า ไม่อยากให้แม่ถ่ายเซ็กซี่อะไรอย่าง
เซ็กซี่ไป
อ่า
เงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือเราก็อธิบายจนเขาเข้าใจแล้วว่าอันนี้คืองานเพราะโดยปกติชีวิตประจำวันเราก็ไม่ได้เซ็กซี่อยู่แล้ว
เขาไม่ห้ามเราใช่ไหมพี่เป้ย
เขาอาจจะมีสงสัยนิดนึงก็เอ๊ะทำไมต้องถ่ายอีกแล้วถ่ายเยอะไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
บอก
อ่ะ
แต่ว่าที่สุดแล้วเขาก็รู้ว่า เราอยู่บ้านอ่ะเราก็คือเสื้อยืดกางเกงวอร์ม
อ่ะ
เวลาเราไปส่งลูกก็เสื้อยืดกางเกงวอร์มเขาจะเห็นแค่ภาพอย่างนั้นอะในภาพนี้แค่นั้นใน IG และการทำงานแค่นั้น
แสดงเขาไม่รู้เลยว่าแม่ก็คือเคยเป็นหนึ่งในตองอูมาก่อน
เขารู้เพราะว่ามีคนมาแซวเขา
อ่า ว่า
ว่า อยู่รู้ไหมเมื่อก่อนแม่อยู่เซ็กซี่มาก
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้
แล้วตอนนั้นเขายังไงบ้างด้วยความที่เขาเป็นเด็กที่แบบว่า เออ
เป้ยก็เปิดรูปให้ดูเลยแล้วก็อธิบายแล้วเป้ยก็บอกความเป็นจริงว่า โปรดก็เห็นใช่ไหมว่าตอนอยู่ที่บ้านแม่เป็นคนยังไง
เออ
เขาก็เห็นเขาก็รู้ว่าเขาก็ไปบอกเพื่อนว่าเขาภูมิใจแม่เขาสวย
เขายืดเลยใช่ไหมว่าแม่เราสวย
ใช่ทุกวันนี้เขายังบอกแม่สวยที่สุด
เราเชื่อเขาไหมคะพี่เป้ยตรงนี้
เราเชื่อ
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 ซึ่งก็พาไปซื้อของเล่นเลย
อยากได้อะไรลูก
เออจริงๆเราอยากจะสตาร์ทตรงนี้ยังไงบ้าง
มันคงสตาร์ทไม่ได้หรอกมันก็เป็นไปตามวัยก็เราก็สวยในตามวัยดูแลตัวเองให้ดีตามวัยของเราก็ วัยหนึ่งก็อาจจะแบบดูดีในอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top Dara และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top Dara นะคะ